Hello everybody วัชโนกันด้วยเลยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เราก็นะครับ มาอยู่กันในเกมที่อยู่ในมือถือนะครับ มาเป็นปีเลยนะครับ เป็นเกมในตำนานในมือถือเลยนะคะ เกมนี้เขาก็มีชื่อว่าSubway Surfers มาฟักเกอร์อะไรเนี่ย เป็นเกม Subway นะครับ ก็ผมพูดเลยนะครับว่าเป็นเกมที่หลายคนนะครับ ต้องรู้จักกันบ้างแหละนะฮะ มี mission ก็มีช่อง เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมายปะ เพ ลากูเอาจริง มาดิครับ มาก็มาสิ ก็มาดิเขาก็มา ก็มาดิเขาก็มาดิเขาโป๊ะทำไมครับ ลากูเอาจริงมึงมาด่วนเลย คือผมก็ไม่มีเกมอะไรจะเล่นอันนะครับ เฮ้ย เหี้ย เหี้ย เกือบ ผมไม่มีเกมอะไรจะเล่นนะ ก็ไปหาเกมเล่นนะครับ ก็ไปเจอเกมนี้มานะครับ ก็รู้สึกนะครับว่าอยากเล่นนะครับ เอาเนี่ย เวิร์บ แล้วกูจริง เฮ้ย แล้วกูมาแล้วด้วย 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 โอเค ปึ้ม โอเค ไป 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 ขึ้นมาฝั่งนี้ แล้วก็ฟื้นฝั่งนี้ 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 โอเค แล้วก็ขึ้นมาฝั่งนี้ แล้วก็ขึ้นมา แล้วก็กระโดด แล้วก็หลบ ก็ชี้ เฮ้ย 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 ไม่ ไม่ แล้วก็เก็บตัว A มา ตัว A ลากูก็มา ลากูเอาจริง และกูพูดเยอะ และกูพูดมากกว่า เฮ้ย มาสิครับ ก็เฮ้ย เฮ้ย ตัว N กู โอเค โอเค มึงมาดิ มึงมาสิ ข้อแจ็คข้อฉาก ข้ออัพอันเดอร์เวย์ ฟึม ไอ้เชี่ย เฮ้ย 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 แล้วกูเอาตัว N มา แล้วกูยาว แล้วกูมา แล้วกูซ้าย แล้วกูขวา แล้วกูกระโดด แล้วกูสไลด์ แล้วกูกระโดด แล้วกูก็ไอ้นั่น อะไรวะ ลืม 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 ไอ้เชี่ย ลืมดู ไอ้สัส โอ้แพ้แล้วเอามาเอามาเอามา โอ้เป็นไงครับ ยูฮาสกอร์ 6836 เออโคซานานะอยู่เวน อยากเปลี่ยนตัวละครวะ เอาเป็นอันนี้ธรรมดาธรรมดา เนี่ยแหละเท่ นี่ Dark Alphen แล้วกูมาปะ เพิ่มเสียงเกม ไม่ได้นะ เอามาเอามาเลยมา two one two four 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 ปะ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 เลยปะ แล้วกูมา ก็มาดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงก็มาซิมึงก็มาซิก็มาดีครับก็มาดีครับ ซ้าย กระโดด กระโดด กระโดดซ้าย กระโดด กระโดด ซ้ายไม่ใช่ดีขวา แล้วก็กูสไลด์ แล้วกูก็รอเก็บตัววาย แม่เลยแม่เลยแม่เลย แล้วกูมา เฮ้ยโอ้ลืมดูโอ้ยโวยเอ้ยโอเคนะครับ ก็ โอ้มีสตอรี่บอก แท็บเพื่อโอเพนได้ตังมา 1,000 คอยมาหาป้อมึงเหรอนะฮะ เฮ้ย คลิป5 นาที เองเหรอเนี่ยไปต่อ ต่อเรียนล่าละกัน เฮ้ยเกือบว่าเกือบ แล้วกูมาแล้วกูมาตลอดนั่นแหละ เฮ้ยรองเท้า ปึ้ม มา แล้วกูมา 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 ฟารินาเซฟ ยูมอง ฟึม โห เหี้ย เกือบเลย เกือบอะครับ ก็เกือบอะครับ น้องๆ มิสตอรี่บ็อก มิสตอรี่บ็อก โอเค หลบ แล้วกูเฟฟฟอป แล้วกูเฟฟฟอปอยู่ในใจแบบไม่มีคำหยุดยั้ง เออ แล้วก็ออฟหา แล้วกูก็สไลด์ แล้วกูก็เก็บอันนี้ แล้วกูเก็บแม่เหล็ก แล้วกูก็ดูดเหรียญมา ดูดเหรียญมา แอนด์ดูดเหรียญมา ดูดเหรียญมา ฟึม ฟึม แล้วกูสไลด์ แล้วกูสไลด์ แล้วกูซ้าย แล้วกูขวา แล้วก็กูตรงไป ตรงไป ยาวๆ ไป แล้วกูกระโดด แล้วกูหลบ ฟึม แล้วกูมา แล้วกูมา แล้วกูมาอัพเตอร์ลิง แล้วกูเอา เฮ้ย เหี้ย ลืมดูเลย ก็พอแล้วนะครับ กับคลิปนี้นะ อ๋อ นิวไฮสกอร์ มา มิสตอรี่พาร์ค ได้สเปรย์ ได้สเปรย์งั้นหรือ โอ้โห ก็ไปละ โอเค โอเค มึงจะขึ้นสนามมาหามึงเหรอ นะครับ ก็คลิปนี้ก็นะครับ ก็มาเล่นเกมครับ ซับเวย์นะ โอเคนะครับ ใครที่อยากเล่นก็ไปหาโหลดกันเอาเองนะครับ เป็นเกมในตำนานที่หลายคนก็น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ เป็นเกมในมือถือในตำนานเลยนะครับ กับเกมนี้ เกมนี้ผมจำได้นะ คือผมนะครับ คือแบบเล่นตั้งแต่แบบโห นานมากเลยนะครับ เกือบ 5 ปีอะคนดู เออ นะครับ โอเคครับ ก็ไปแล้วนะครับ กับเกมซับเวย์นะ โอเค ไปแล้วครับ บาย